นี่คือการเล่นละครที่คนไทยเขารู้ทันกันหมด และคำพูดที่แพทองธารเรียกฮุนเซนว่า uncle ย้ำว่าทุกอย่างที่ uncle ต้องการอยากได้อะไรหลานอุงอิงก็จะทำให้ อย่างที่ผมบอกไปแล้วว่าสัมพันธ์ระหว่างตระกูลชินวัตรกับตระกูลฮุนนั้นมันอย่างรากลึกเกินไปกว่าแค่ความเป็นนักการเมืองเพื่อนบ้าน หรือผู้นำประเทศที่รู้จักกันเท่านั้น แต่มีความสัมพันธ์ฉันญาติหลานกับลุง ซึ่งที่ผ่านมาเราเห็นได้ชัดว่าการเมืองเพื่อญาติไม่ใช่เพื่อชาติ เป็นไปเพื่อประโยชน์ส่วนตัวและพวกพ้องทั้งสิ้น โดยไม่มีประเทศชาติและประชาชนอยู่ในสมการเลยแม้แต่น้อยท่านผู้ชมและท่านผู้ชมครับ นี่คือสาเหตุที่พวกเราจะเข้าไปร่วมชุมนุมเพื่อแสดงพลัง แสดงเจตนารมณ์ให้นายกรัฐมนตรีคนนี้ลาออก ประชาชนทั่วแผ่นดินไทย พากันขานรับแม้กระทั่งคนในพรรคเพื่อไทยหรือกลุ่มเสื้อแดงจำนวนไม่น้อย ก็เห็นด้วยกับพวกเรา ก็เห็นด้วยว่าแพทองธารชินวัตรนั้นกระทำไม่เหมาะสม แล้วส่อออกไปในลักษณะของการขายชาติ น่าสนใจมาก หลังวันที่ 1 กรกฎาคมศาลจะตัดสินอย่างไรก็ตาม จะเป็นเครื่องชี้บอกให้เรารู้เลยว่าการเมืองเมืองไทยจะเดินหน้าต่อไปอย่างไร ติดตามเรื่องนี้อย่าได้กระพริบตาเป็นอันขาด